สวัสดีครับแฟนเพจ มื้อนี้คือเก่าครับ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า มื้อนี้มาตัดหญ้า ทำความสะอาดหลังจากหว่านข้าวเสร็จเรียบร้อย มื้อนี้ก็สิออกมาทำความสะอาดแล้ว ตัดไม้ตัดหญ้า เพื่อให้มันเรียบร้อย ให้มันดูแลสะอาดหูสะอาดตา เพื่อสิได้ย่างง่าย ย่างเบิ่งหุ่นเบิ่งหยัง นี่ก็ป่ายาง อันนี้ล่ะ อยู่ในป่ายาง ยุงก็หลาย หลายสิว่าจั่งใด ว่าป่ายาง ป่ายางก็รก ทันได้ฉีดหญ้าอยู่ ตัวนี้ก็หม่องหว่านข้าว ก็ทันออกดีปานใด กำลังได้อาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวมาตัดหญ้าข้างคันแท หมดมื้อพุ้นละมื้อนี้ ส่ำใดก็ส่ำนั้น ฝากเป็นกำลังใจเด้อแฟนเพจ ขอบคุณหลายครับ